ความแตกต่างระหว่างเสื้อชูชีพ และเสื้อช่วยพยุงตัว ฉบับเข้าใจง่าย เสื้อชูชีพ Life Jacket เป้าหมาย เพื่อช่วยชีวิต ถูกออกแบบมาให้มีแรงลอยตัวสูงมาก สามารถพลิกตัวผู้สวมใส่ที่หมดสติ ให้ใบหน้าหงายขึ้นเหนือน้ำได้โดยอัตโนมัติ เพื่อให้หายใจได้ การใช้งาน เหมาะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน การเดินทางทางเรือในทะเลเปิด ซึ่งอาจมีความเสี่ยงสูง และไม่สามารถคาดเดาได้ ลักษณะจะมีขนาดใหญ่ หนา และอาจจะเถอะทะกว่า ทำให้เคลื่อนไหวไม่สะดวกนัก แต่ให้ความปลอดภัยสูงสุด เสื้อพยุงตัว Buoyancy Aid เป้าหมายเพื่อช่วยในการลอยตัว ช่วยให้ผู้สวมใส่ลอยตัวในน้ำได้ง่ายขึ้น แต่ไม่ได้ออกแบบมาให้พลิกหน้าผู้ที่หมดสติขึ้นเหนือน้ำ การใช้งานเหมาะสำหรับกิจกรรมทางน้ำต่างๆ เช่น การเล่นเจ็ตสกี เวกบอร์ด หรือเล่นน้ำในบริเวณใกล้ฝั่ง ในสระว่ายน้ำหรือแหล่งน้ำที่สงบ ซึ่งผู้ใช้งานยังมีสติ และสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ลักษณะจะมีขนาดกระทัดรัดกว่า เบา และคล่องตัวกว่า ทำให้เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระ ข้อควรรู้ การเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องตามสถานการณ์และกิจกรรม จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกิจกรรมทางน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด